คุณผู้ฟังคะ เวลาเราป่วย คนแรกที่เราจะนึกถึงและฝากชีวิตไว้ก็คือใครคะ แน่นอนว่าต้องเป็นหมอ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าหมอคนนั้นเป็นสามีของคุณเองล่ะ คุณจะระแวงเขาไหม ลองจินตนาการดูนะคะ คุณนอนอยู่บนเตียงในบ้านของคุณ สามีที่เป็นศัลยแพทย์ เดินเข้ามาพร้อมกับเข็มฉีดยา และบอกคุณด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวผมฉีดยาให้ แล้วคุณจะหายดี คุณยื่นแขนให้เขาด้วยความรักและความเชื่อใจ โดยไม่รู้เลยว่าของเหลวสีขาวขุ่นในหลอดนั้น จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ร่างกายของคุณได้เห็น วันนี้เราจะคุยกันถึงคดีที่ช็อกวงการแพทย์และก็สังคมในบังกาลอร์ประเทศอินเดียกันค่ะ เคสของดร.มเหนทรา มันเป็นคดีฆาตกรรมที่สะเทือนวงการแพทย์อินเดีย คดีที่ซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อกาวสีขาว และภาพลักษณ์ของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ นี่คือเรื่องราวของดร.มเหนทรา และแพทย์หญิงกฤติกา เรดดี้ แพทย์ผิวหนังอนาคตไกล ผู้ถูกพรากลมหายใจไปด้วยฝีมือของคนที่เธอรักที่สุด ด้วยอาวุธที่ไม่มีเสียง ไม่มีเลือด และเกือบจะไม่มีใครจับได้ยินดีต้อนรับสู่ร้อยพันเรื่องเล่า และนี่คือตอนใบสั่งตาย ลายเซ็นหมอค่ะ ย้อนกลับไปในเมืองเบงการูลู เมืองไอทีและศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ทันสมัยของอินเดีย ในวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2024 ที่นั่นมีงานแต่งงานที่ใครๆก็ต้องต่างอิจฉา เป็นงานรวมทองแผ่นเดียวกันระหว่างสองตระกูลแพทย์ เจ้าบ่าวคือนายแพทย์มหินทราเรดดี้ ศัลยแพทย์ทั่วไปวัย 31 ปี ผู้ดูมีความมั่นคงและก็เก่งกาจ เขาเป็นศัลยแพทย์หนุ่มทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวิกตอเรีย ส่วนเจ้าสาวก็คือแพทย์หญิงกฤติกาเรดดี้ แพทย์ผิวหนังสาวสวยวัย 28 ปี ผู้มีความฝันอยากเปิดคลินิกความงามของตัวเอง เพราะเธอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง กฤติกาเป็นแพทย์ผิวหนังที่มีชื่อเสียง เธอสำเร็จการศึกษาปริญญาจาก MBBS จากสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ไวเทีย และปริญญาโท MD จากวิทยาลัยการแพทย์นโวดยะ และต่อมาก็ได้รับปริญญาเอกในสาขาผิวหนังกามโรคและโรคเรื้อน เพื่อนร่วมงานและก็ญาติของเธอเล่าว่าเธอเป็นคนตั้งใจทำงาน ทุ่มเทและมีความรู้ความสามารถทางการแพทย์สูง นายแพทย์มหินทราและแพทย์หญิงกฤติกาทั้งคู่ทำงานอยู่โรงพยาบาลเดียวกันค่ะ คือโรงพยาบาลวิกตอเรีย มองจากภายนอกนี่คือคู่รักที่ทรงอิทธิพลคู่ใหม่ของวงการแพทย์ กฤติกากำลังเตรียมเปิดคลินิกในฝันชื่อ Skin and Scalpel ในวันที่ 4 พฤษภาคมปี 2025 ป้ายชื่อร้านของเธอทำเสร็จแล้ว สถานที่พร้อมแล้ว อนาคตของเธอกำลังส่องแสงสว่าง น่าเสียดายที่คลินิกของกฤติกาที่เสร็จสมบูรณ์แล้วจะไม่มีวันได้เปิดทำการ ภายใต้รอยยิ้มในรูปถ่ายวันแต่งงาน ความจริงที่เน่าเฟะกำลังก่อตัวขึ้น คุณผู้ฟังคะ แรงจูงใจในการฆาตกรรมครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยค่ะ มันคือเรื่องของความโลภและตัณหา หลังจากแต่งงานได้ไม่นานหมอมหินทราก็เริ่มเผยท่าแท้ของเขา เขาไม่ได้อยากเป็นแค่หมอผ่าตัด แต่อยากเป็นเจ้าของโรงพยาบาล เขาเรียกร้องขอให้พ่อของแพทย์หญิงกฤติกา ซึ่งเป็นคนมีฐานะ ลงทุนเงินก้อนโตเพื่อสร้างโรงพยาบาลให้เขา เมื่อพ่อตาปฏิเสธ เพราะมันเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลจนเกินไป แต่พ่อตาของภรรยาของเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธสิ้นเยื่อใยซะทีเดียวนะคะ เขาเสนอจะเปิดคลินิกให้โดยบอกว่าทำแค่คลินิกไปก่อน มันไม่ใช่คลินิกเล็กๆนะคะ แต่เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลที่เขาวาดหวังไว้ คลินิกแห่งนี้จึงดูเล็กกว่าที่เขาต้องการมาก สำหรับมหินทรา เขาไม่ต้องการแค่คลินิก สิ่งที่เขาต้องการคือโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครัน เมื่อพ่อตาปฏิเสธจะสร้างให้ แต่กลับจะสร้างคลินิกให้แทน นั่นจึงสร้างความไม่พอใจให้กับเขาเป็นอย่างมากค่ะ และจากความไม่พอใจก็กลายเป็นความโกรธ และก็เริ่มกลายเป็นความแค้นในที่สุด ซึ่งนั่นทำให้เขาผ่านเอาความรู้สึกโกรธนี้ไปลงที่แพทย์หญิงกฤติกาด้วย ทั้งๆที่เพิ่งจะแต่งงานกันกับแพทย์หญิงกฤติกาได้ไม่นาน แต่มหินทรากลับเริ่มนอกใจเธอแล้วค่ะ เขาเริ่มติดต่อกับผู้หญิงคนอื่น เริ่มจากการกลับไปติดต่อกับแฟนเก่าของเขา และบางคนก็เป็นเพื่อนหญิงในสมัยเรียนของเขา แต่ด้วยความที่เขาแต่งงานกับภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เมื่อหมดรัก หรืออาจจะไม่เคยรักเธอก็สุดจะคาดเดานะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ในใจเขาเริ่มมองว่าภรรยาคนนี้คืออุปสรรคที่คอยขัดขวางเขาทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องผู้หญิงคนใหม่ ตอนนี้เขาต้องการจะลบเธอออกจากชีวิต เพื่อเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ที่อาจจะให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้มากกว่ากฤติกา แผนการของหมอมหินทราไม่ใช่การจ้างวานฆ่าหรือการลงมือด้วยการฆาตกรรมด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่มันคือ medical murder หรือการฆาตกรรมทางการแพทย์ที่วางแผนมาอย่างพิถีพิถัน หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งแต่แต่งงานคือวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2024 จนกระทั่งถึงเดือนเมษายนปี 2025 นั่นนับเวลาได้เพียงแค่ 11 เดือนเท่านั้นค่ะ ยังไม่ถึง 1 ปีเลยด้วยซ้ำหลังแต่งงาน ตอนนั้นแพทย์หญิงกฤติกาก็เริ่มบ่นว่าเธอปวดท้อง เธอมีอาการป่วย แพทย์หญิงกฤติกาป่วยขณะที่พักอยู่ที่บ้านกับสามี ซึ่งมเหนทราเนี่ยได้เข้ามาดูแลแล้วก็ให้การรักษาในเบื้องต้น อาการของเธอทรุดหนักลง จนสามีของเธอต้องย้ายเธอเนี่ยไปอยู่ที่บ้านพ่อตานะคะ และเมื่อเห็นอาการของภรรยาเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤต สามีของเธอจึงได้รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ เมื่อไปถึงมือแพทย์ แพทย์ประจำโรงพยาบาลก็แจ้งว่าเธอได้เสียชีวิตแล้วตอนที่มาถึง เบื้องต้นได้ลงบันทึกประจำวันกรณีการเสียชีวิตว่าเป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ ซึ่งแพทย์ของโรงพยาบาลนั้นได้แจ้งไปที่สถานีตำรวจมาราธาฮัลลี หลังจากเธอเสียชีวิต มหินทราก็พยายามคัดค้านการชันสูตรพลิกศพเธอ โดยอ้างกับครอบครัวของเธอว่าเธอเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยก็เห็นเห็นกันอยู่ เห็นชัดเจนอยู่ว่าเธอป่วยก่อนที่จะเสียชีวิต จะไปผ่าร่างของเธอเพื่อชันสูตรก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ตอนนั้นพ่อของแพทย์หญิงแล้วก็ญาติๆบางคนก็เห็นด้วยนะคะ เนื่องจากแพทย์หญิงเนี่ยมานอนป่วยนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านพ่อของเธอ จนแพทย์หญิงเนี่ยมาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพ่อของเธอ พ่อของเธอจึงรับรู้แล้วก็เห็นว่าลูกสาวเนี่ยป่วยจริง แต่เรื่องนี้มันก็ยังมีคนที่ข้องใจและติดใจแล้วก็สงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตของกฤติกา นั่นก็คือน้องสาวของเธอค่ะ ซึ่งน้องสาวของเธอเนี่ยก็เป็นหมอเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูรายละเอียดหลังจากที่เธอเสียชีวิตกันนะคะ เมื่อเธอเสียชีวิตและแพทย์ก็ระบุว่าเธอเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ ตำรวจจึงต้องเข้ามาเก็บหลักฐานค่ะ ระหว่างการตรวจสอบที่บ้านของสามีภรรยาคู่นี้ เจ้าหน้าที่ที่ไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุก็ได้ค้นพบหลักฐานสำคัญค่ะ ได้แก่ชุดเข็มสอด ท่อฉีดยา และอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆ สิ่งของเหล่านี้ถูกส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่สืบสวน เพื่อนำไปวิเคราะห์ทางนิติวิทยาศาสตร์ และในเวลาต่อมาตำรวจก็ได้ทราบว่ามหินทรานั้นเขารู้สึกไม่พอใจเมื่อทราบว่ากฤติกาป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและการเผาผลาญอาหารเรื้อรัง ซึ่งนี่เป็นข้อมูลที่ครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ได้บอกเขาก่อนที่เขาจะแต่งงานกับเธอทำให้เขามารู้ทีหลังและเขาจึงไม่พอใจเรื่องนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าการที่เขาทราบข้อมูลนี้ในภายหลังทำให้เขาเกิดความขุ่นเคืองใจเป็นเวลานานหลายเดือนก่อนที่ภรรยาของเขาจะเสียชีวิต ภายหลังภรรยาของเขาเสียชีวิตไปแล้ว รายงานระบุว่ามเหนทราเนี่ย ยังคงสงบสติอารมณ์แล้วก็ประพฤติตนราวกับว่าเขาเป็นสามีที่โศกเศร้าเสียใจไปกับการเสียชีวิตของภรรยาของเขา นั่นเป็นเพียงฉากหน้าที่เขาแสดงให้คนเห็นเท่านั้นค่ะ แต่ในช่วงเวลานี้เอง สิ่งที่คนภายนอกไม่รู้นั่นก็คือ เขากลับพยายามกลับไปติดต่อผู้หญิงมากมายหลายคนค่ะ ซึ่งตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดเผยนะคะ เขาได้ส่งข้อความนี้ไปหาผู้หญิงอย่างน้อย 4-5 คนค่ะ รวมถึงผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์คนหนึ่งที่ปฏิเสธคำขอแต่งงานของเขา นั่นเป็นเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์หลังจากภรรยาของเขาเสียชีวิตนะคะ และด้วยความพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะให้การแต่งงานเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มเหนทราก็ได้พยายามติดต่อกับบรรดาแฟนเก่าของเขาที่เขาเคยทิ้งไปก่อนหน้านี้นะคะเขาได้พยายามยื่นข้อเสนอให้กับผู้หญิงเหล่านั้นจากรายงานข่าวที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่ามีมากถึง 6 คนนะคะ ซึ่งข้อความเหล่านี้ตำรวจมาทราบภายหลังนะคะ หลังจากที่ยึดโทรศัพท์มือถือแล้วก็แล็ปท็อปของเขา แล้วก็ส่งไปยังห้องปฏิบัติการทางนิติวิทยาศาสตร์ ข้อมูลดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยให้เห็นข้อความที่เขาส่งถึงผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยบอกกับตำรวจว่าเธอได้บล็อกมเหนทราก่อนที่เขาจะแต่งงาน หลังจากที่เธอทราบเรื่องการแต่งงานของเขากับกฤติกา ผู้หญิงคนนี้ขออยู่ห่างๆเขาไว้ แต่อย่างไรก็ตามเขายังพยายามส่งข้อความคำสารภาพถึงเธอ 2-3 เดือนหลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิต และนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบว่ามเหนทราเนี่ยยังติดต่อกับสาวคนหนึ่งในมุมไบจนถึงปี 2566 ด้วยค่ะ 2566 นี่ก็เท่ากับปี 2023 นะคะโดยเขาได้ส่งข้อความไปขอแต่งงานกับเธอ และขอพบเธอหลายครั้ง แต่ต่อมาเมื่อเขาตกลงใจว่าเขาจะแต่งงานกับกฤติกา เขาก็ได้โทรศัพท์ไปแจ้งกับพ่อของผู้หญิงคนนั้นว่า ตัวเขาเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ติดต่อเธอกลับไปอีกเลยค่ะ ซึ่งตอนแรกเธอก็อาจจะเชื่อเขานะคะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุแต่อย่างไรก็ตามมเหนทราอยู่ๆก็กลายเป็นศพที่ฟื้นคืนชีพมาได้ค่ะ เพราะว่าเขาโทรกลับไปหาเธอในเดือนกันยายน เพื่อยืนยันว่าจริงๆแล้วเขายังไม่ตายนะ เขาบอกว่าคนที่ตายคือภรรยาคนแรกของเขาต่างหาก และเนื่องจากความรักที่เขามีต่อเธอนั้นจริงใจ เขาจึงสารภาพกับเธอว่าที่เขาโกหกเธอไปว่าเขาตายไปแล้วก่อนหน้านี้ เพื่อไปแต่งงานกับกฤติกา แต่เนื่องจากภรรยาของเขาเนี่ยตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงบอกว่าตอนนี้เขาต้องการแต่งงานกับเธอ ซึ่งเธอก็ไม่ได้โอเคตกลงด้วยนะคะทีนี้กลับมาที่คดีค่ะ ในช่วงที่เจ้าหน้าที่รวบรวมเก็บหลักฐานนี้ผลจากการชันสูตรพลิกศพก็ยังไม่ออกมานะคะ เจ้าหน้าที่จึงยังไม่ได้รวบตัวเขา จนกระทั่งในวันที่ 14 ตุลาคมปี 2025 ค่ะ มเหนทราจึงถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมภรรยา ดร.กฤติกาเรดดี ด้วยการให้ยาสลบโดยแอบอ้างว่านั่นเป็นการรักษาตามรายงานการชันสูตรพลิกศพและรายงานของห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันในภายหลังนะคะว่ามีสารระงับความรู้สึกอยู่ในอวัยวะของเธอ ซึ่งเผยให้เห็นว่าเธอเสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เอาล่ะค่ะ ฟังมาจนถึงครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้มีใครง่วงบ้างไหมคะ หากคุณง่วง พักจิบชาหรือว่ากาแฟสักแก้วนะคะ จิบชาหรือกาแฟสักนิดจากนั้นเราก็มาฟังกันต่อเลยค่ะ และหลังจากผลการตรวจสอบนี้ออกมา ตำรวจจึงได้เปลี่ยนจากรายงานการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติก่อนหน้านี้ เป็นคดีฆาตกรรมค่ะ แล้วก็ได้เข้าจับกุมมเหนทรา ซึ่งแรงจูงใจในการฆาตกรรมของเขาก็เป็นไปตามที่ป้าอุ้มเล่าไปแล้วในข้างต้นนั้นนะคะ ต่อไปนี้เรามาดูรายละเอียดของการก่อเหตุของเขากันค่ะ ตามที่เจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยออกมานะคะว่ามหินทราเนี่ยรู้สึกไม่พอใจเมื่อทราบว่ากฤติกาเนี่ยป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและการเผาผลาญอาหารเรื้อรัง ซึ่งเป็นข้อมูลที่ครอบครัวของเธอเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยให้เขาทราบก่อนที่เขาจะแต่งงาน เจ้าหน้าที่สืบสวนเชื่อว่าการที่เขารู้ความจริงเรื่องนี้ในภายหลังทำให้เขาเกิดความขุ่นเคืองใจมาเป็นเวลานานหลายเดือนก่อนที่ภรรยาของเขาจะเสียชีวิต และนอกจากนั้นก็ยังบวกกับความไม่พอใจเกี่ยวกับการสร้างโรงพยาบาลในฝันของเขาอีก เขาจึงสะสมความไม่พอใจนี้เอาไว้จนกระทั่งนำไปสู่การวางยาพิษภรรยาของเขาจนเธอเสียชีวิตในที่สุดค่ะ ความน่าสงสัยในเบื้องต้นเริ่มจากตอนที่ภรรยาของเขาป่วย แต่แทนที่มหินทราจะพาภรรยาไปตรวจที่โรงพยาบาล มหินทรากลับไม่พาเธอไปโรงพยาบาล แต่บอกว่าผมรักษาคุณเองก็ได้ เขาเริ่มสร้างเรื่องราวตามแผนการที่วางไว้นะคะ โดยบอกกับคนรอบๆข้างภรรยาว่าภรรยาของเขาป่วยหนักเป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง ความดันต่ำ การที่เขากระจายข่าวไปนั้นก็เพื่อปูทางว่าเธอสุขภาพไม่ดี ซึ่งเรื่องนี้ครอบครัวของเธอรู้ดีอยู่แล้วค่ะว่าเธอป่วยเป็นโรคนี้อยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นมหินทราจึงคิดว่าถ้าเธอตายและบอกทุกคนว่าเธอป่วยตายเพราะโรคพวกนี้คงไม่มีใครสงสัย ต่อมาในวันที่ 21 เมษายน ปี 2025 เขาจึงได้เริ่มเจาะเส้นเลือดของเธอเพื่อให้ยาเธอที่บ้าน โดยตอนนั้นเขาอ้างว่าเขาเจาะเส้นเลือดของเธอเพื่อให้น้ำเกลือ แล้วก็เพื่อให้ยาแก้ปวดท้อง ต่อมารุ่งขึ้นอีกวันคือวันที่ 22 เมษายน ปี 2025 นะคะ เขาก็ได้ย้ายเธอไปพักฟื้นที่บ้านของพ่อตาแม่ยาย ซึ่งก็คือพ่อแม่ของภรรยาของเขาเนี่ยแหละ ฟังดูมันก็เหมือนเขาเป็นลูกเขยที่ดีใช่ไหมคะ อยากให้ภรรยากลับไปอยู่ใกล้ๆพ่อตาแม่ยายจะได้มีเวลาดูแลเต็มที่ในตอนที่เขาไปทำงานที่โรงพยาบาล แต่จริงๆแล้วนี่คือการย้ายฉากการฆาตกรรมค่ะ เพื่อให้ตัวเขาเองอยู่ห่างไกลจากความผิด หากเธอตายที่บ้านของพ่อตาแม่ยาย เขาจะได้ลอยตัวเพราะว่าตอนนั้นเขาก็อยู่บ้านของเขาไม่ได้อยู่กับเธอตอนที่เธอเสียชีวิต และจุดพีคอยู่ในวันที่ 23 เมษายน ปี 2025 ค่ะ กฤติกาส่งข้อความมาหาหมอมหินทราทาง WhatsApp นะคะ บอกว่าเธอเจ็บที่แขนจังเลย ขอดึงสายน้ำเกลือออกได้ไหม แต่หมอมหินทราตอบกลับมาว่าอย่าถอดออกนะ เดี๋ยวคืนนี้ผมเข้าไปฉีดยาให้ คำว่าอย่าถอดออกนะ มันไม่ใช่ความเป็นห่วงค่ะ แต่มันคือการสั่งให้เธอเตรียมช่องทางสำหรับฉีดยาไว้ให้เขา เพื่อเธอจะได้รับยาพิษอย่างสะดวกในคืนสุดท้าย ดังนั้นในคืนนั้นเอง คืนวันที่ 23 เมษายน เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง หมอมเหนทราจึงมาหาภรรยาที่ห้องนอนของเธอ เขาหยิบขวดยาออกมาขวดหนึ่ง มันไม่ใช่ยาแก้ปวดท้อง แต่มันคือโปรโพฟอล สำหรับคนที่ไม่คุ้นชื่อโปรโพฟอล มันคือยาสลบสีขาวขุ่นที่แพทย์ใช้ในห้องผ่าตัดค่ะ มีฉายาว่า Milk of Amnesia หรือน้ำนมแห่งความหลงลืม ฤทธิ์ของมันรุนแรงมาก ถ้าหากฉีดเข้าไปแล้วไม่มีเครื่องช่วยหายใจ คนไข้ก็จะหยุดหายใจแล้วก็เสียชีวิตภายในไม่กี่นาทีค่ะ หมอมเหนทราฉีดมันเข้าไปในสายน้ำเกลือของภรรยากฤติกาก็หลับไปในทันทีนะคะ และเธอหยุดหายใจในเวลาต่อมา เช้าวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 24 เมษายน ปี 2025 ร่างของกฤติกาถูกพบว่าเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วค่ะ สิ่งที่น่าขนลุกคือหมอมเหนทราซึ่งเป็นหมอแท้ๆ กลับไม่พยายามทำ CPR ไม่พยายามปั๊มหัวใจให้ภรรยาของตัวเองเลย เขารีบสรุปว่าเธอตายแล้ว และพยายามทำทุกวิถีทางที่จะขัดขวางการผ่าชันสูตรพลิกศพเธอ เขาบอกกับพ่อตาว่าอย่าผ่าเลย ให้เธอไปสบายเถอะ เธอป่วยมานานแล้ว ทุกคนเกือบจะเชื่อเขาอยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่เพราะสัญชาตญาณของน้องสาวของกฤติกาที่ชื่อว่าหมอนิคิตา เธอเป็นหมอรังสีวิทยาค่ะ เธอรู้ว่าโรคกระเพาะไม่ทำให้คนหนุ่มสาวตายปุบปับแบบนี้แน่นอน เธอจึงยืนกรานว่าต้องผ่าพิสูจน์ ตำรวจที่รับแจ้งความว่าการตายของเธอเป็นการตายผิดธรรมชาติในตอนแรกนะคะ จึงได้ส่งชิ้นเนื้อของเธอไปตรวจที่ห้องแลบตามที่น้องสาวของกฤติกาต้องการนะคะ แต่ตอนนั้นมันก็ต้องรอผลถึง 6 เดือนกว่าผลจะออกมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบของฆาตกรค่ะ ซึ่งในระหว่างนั้นหมอมหินทราก็ใช้ชีวิตไปตามปกติ เขาแซงทำเป็นโศกเศร้า แต่ในโลกออนไลน์ เขากำลังล่าเหยื่อรายใหม่ เขามีความเชื่อจริงๆว่ายานั้นจะไม่สามารถตรวจสอบพบได้เขาจึงชะล่าใจค่ะ จนกระทั่งในเดือนตุลาคมปี 2025 เมื่อผลแลบออกมา มันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนค่ะ เพราะว่าพบสารโปรโพฟอลในตับแล้วก็ไตของผู้เสียชีวิต ยานี้ไม่มีทางไปอยู่ในร่างกายของคนป่วยที่นอนนิ่งอยู่ที่บ้านได้ ยกเว้นแต่จะมีใครฉีดให้เธอ และแน่นอนว่ายานี้ไม่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วๆไป แม้คุณไปโรงพยาบาลคุณก็ไม่สามารถซื้อยานี้ได้นะคะ และคนเดียวที่เข้าถึงยาตัวนี้และอยู่กับเธอนั่นก็คือสามีของเธอเองค่ะ แต่หลักฐานที่ทำให้ตำรวจและสังคมต้องอ้าปากค้าง นั่นไม่ใช่แค่ผลแลบนะคะ เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยร่องรอยดิจิทัลที่หมอมหินทราได้ทิ้งไว้ด้วยความชะล่าใจ หลังจากที่ตำรวจไปกู้ข้อมูลในมือถือของเขา ก็พบว่าเขาติดต่อกับผู้หญิงหลายคนตามที่ป้าอุ้มเล่าไปข้างต้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขาไม่ได้คุยกับผู้หญิงเหล่านั้นทางไลน์หรือว่าทาง WhatsApp เขาฉลาดแกมโกงค่ะ เขาใช้แอปโอนเงินโฟนเปย์โอนเงินจำนวนทีละน้อยๆให้ผู้หญิงคนนั้น และพิมพ์ข้อความเหมือนกับบันทึกข้อความตอนโอนเงินนะคะ ลงไปในช่องบันทึกช่วยจำค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ และข้อความที่เขาส่งไปจีบผู้หญิงเหล่านั้นเขียนว่า I kill my wife for you ผมฆ่าเมียผมเพื่อคุณแล้วนะ ประโยคเดียวประโยคสั้นๆ แต่มันคือคำสารภาพบาปที่ชัดเจนที่สุด มันแสดงให้เห็นจิตใจที่โหดเหี้ยมอำมหิต แล้วก็หลงตัวเองว่าจะไม่มีใครสามารถจับเขาได้แน่นอน ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าหลักฐานเหล่านั้นจะถูกค้นพบในภายหลังนะคะหมอมหินทราจึงถูกจับกุมที่เมืองมณิปาล ภายใต้กฎหมายใหม่ของอินเดีย มาตรา 103 เขาจะต้องเผชิญโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือไม่ก็ต้องถูกประหารชีวิตค่ะ ทีนี้มาดูว่าคดีนี้สอนอะไรเราบ้างหนึ่งเลยก็คือเรื่องความรุนแรงในบ้านค่ะ ความรุนแรงในบ้านไม่เลือกชนชั้น แม้แต่คู่รักสามีภรรยาที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่นับหน้าถือตา แม้แต่หมอที่มีการศึกษาสูง ก็ยังสามารถเกิดเหตุฆาตกรรม หรือว่าเกิดความรุนแรงภายในครอบครัวแบบนี้ได้ 2 ภัยเงียบจากคนใกล้ตัวค่ะ ในกรณีนี้จะเห็นได้ชัดว่าในความสัมพันธ์ที่มีการบงการ การที่อีกฝ่ายเนี่ยพยายามวินิจฉัยโรคให้เรา หรือฉีดยาให้เราเองที่บ้าน โดยไม่พาเราไปโรงพยาบาล นั่นก็เป็นสัญญาณอันตรายที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นหมอ หรือว่าเป็นสามีหรือภรรยาของเราก็ตาม 3. สัญชาตญาณของคนในครอบครัวค่ะ คดีนี้หมอนิคิตาน้องสาวของผู้เสียชีวิต หากเธอไม่ยืนกรานให้ผ่าศพในวันนั้น ความจริงก็อาจจะถูกเผาไหม้ไปพร้อมกับร่างของแพทย์หญิงกฤติกาตลอดกาล ดังนั้นอย่าเชื่อในทุกสิ่งที่เราได้ฟังและทุกสิ่งที่เราได้เห็นนะคะ แม้จะเห็นกับตาว่าเธอนอนป่วยจนเสียชีวิตไปเอง ไม่มีใครทำร้ายเธอ แต่ทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นดั่งตาที่เราเห็นก็ได้ค่ะ ดังนั้นจะต้องมีการตรวจสอบอย่างชัดเจนในทุกๆกรณีนะคะ ข้อคิดสุดท้ายที่ป้าอุ้มอยากจะฝากไว้คือ ความไว้ใจเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ แต่ความปลอดภัยต้องมาก่อน หากคุณหรือคนใกล้ชิดมีอาการป่วย อย่าฝากชีวิตไว้กับคนคนเดียว แม้เขาจะเป็นหมอ หรือเป็นสามีของคุณ ดังนั้นการตรวจยืนยันวินิจฉัยจากแพทย์วิชาชีพที่เป็นคนกลาง จะเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยชีวิตคุณได้ค่ะสำหรับเคสนี้ขอไว้อาลัยแด่แพทย์หญิงกฤติกาเรดดี้ และขอให้เรื่องราวของเธอเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคน ให้รู้เท่าทันภัยที่อาจจะซ่อนอยู่ในคนที่เรารักและไว้ใจที่สุดค่ะ เอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับทุกๆการแชร์ ทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super Thanks หรือว่าการสมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้ป้าอุ้มขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ